สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ สวัสดี FC น้องจ๊ะจ๋าทุกท่านนะคะ วันนี้อยู่กับน้องจ๊ะจ๋าที่สำนักงานใหญ่นะคะ หรือว่าสาขาหนึ่งนั่นเอง ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าพาชมบรรยากาศภายในนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 9 นะคะ เดือนพฤษภาคมนะคะ ช่วงเวลาประมาณ 11:40 น.นะคะ น้องจ๊ะจ๋ามารีวิวรถให้ชมนะคะ วันนี้น้องจ๊ะจ๋าจะเข้า โซนของรถกระบะนะคะ ที่เราจอดเรียงรายกันไว้อยู่นี้นะคะ น้องจ๋าจะมาอัปเดตให้ดูค่ะท่านผู้ชมสำหรับใครที่กำลังมองหารถสวยๆที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ คัดสรรรถสวยคุณภาพเกรด A เพื่อลูกค้าทุกท่านนะคะ ใครอยากได้ 4 ประตูออโต้ 4 ประตูเกียร์ธรรมดา ตัวแคปออโต้ แคปแมนนวล ตัวเตี้ยตัวสูง คอมเมนต์กันเข้ามาได้ในคลิปนี้นะคะ น้องจ๋าจะเริ่มจากโซนด้านหน้าก่อนเลยนะคะ เพราะว่าตัวเลือกของเรานะมีเยอะมากๆนะคะ โดยเฉพาะ Toyota Revo เนี่ยค่ะ ซึ่งเป็นรถปลดระวางหน่วยงานเลยซะส่วนใหญ่นะคะ เราก็จะมีการประมูลมานะคะ ลูกค้ายกรถมาเลยนะคะ แล้วก็มาทำการสปาปรับสภาพเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้าทุกๆท่านทั่วประเทศเลยทุกๆอาชีพ สามารถเช่าซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าได้แบบง่ายๆเลย รับประกันนะคะ รถทุกคันที่มาจอดอยู่ตรงนี้คือเราคัดคุณภาพให้แล้ว เพียงแต่ลูกค้าสามารถมาเลือกนะคะ หาคันที่ถูกใจนะคะ ทะเบียนที่ชอบราคาที่ต้องการได้เลย รถราคาจะถูกจะแพงนะคะ แตกต่างกันไปนะคะ ขึ้นอยู่กับเลขไมล์และปีนะคะ อย่างเช่นคันนี้เลยค่ะนะคะ เป็นตัว Toyota Revo 2.4 ตัว E 4 ประตูยกสูงนะคะ ซึ่งมาพร้อมกับหลังคาแคลิบอย คันนี้ก็ได้ปี 2020 นะคะ มาอยู่ที่ 130,000 กิโล ราคาตั้งขายเพียง 549,000 บาทนะคะ รถนี้ปี 20 เนี่ยนะคะ ราคาเท่ากัน ไม่ไล่เลี่ยกันนะคะ ไม่ต่างกันเลยนะคะ น้องจ๋าก็มีตัวเลือกให้ประมาณ 7-8 คันนะคะ ราคานี้ปีนี้ไม่ขนาดนี้นะคะ ลูกค้ามาเลือกเอาได้เลย รถทุกคันพร้อมใช้พร้อมขับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องส่วนของ พวกภาษีพรบนะคะ การถ่ายของเหลวอะไรต่างๆนะคะ เราก็สามารถนะคะ support ลูกค้าก่อนที่จะส่งมอบนะคะ ลูกค้าสบายใจได้เลย ใครที่จะมาจัดไฟแนนซ์นะคะ เราจะมีการตรวจสอบ inspector ให้ลูกค้าก่อนส่งจัดไฟแนนซ์นะคะ274รายการนะคะ เบาะนะคะลูกค้านะ เบาะเนี่ยนะคะ ก็เป็นเบาะแท้เบาะเดิมของเดิม standard โรงงานทุกอย่างเลย รถทุกคันเนี่ยเราจะ คัดนะคะ จะไม่มีแปลง แต่จะมีการติดตั้งอุปกรณ์เสริมขึ้นมาอย่างเช่นเนี่ยหลังคาแคลิบอย เราก็มีการตรวจสอบ แล้วก็มีการต่อทะเบียนนะคะ ต่อภาษีให้นะคะ เพราะว่ารถ4ประตูหรือว่ารถแคปเนี่ยเวลาเราต่อหลังคาเพิ่มเนี่ยเราจะมีการจดทะเบียนอยู่แล้วนะคะในเล่ม หรือว่าถ้าลูกค้าไม่ต้องการที่จะมีหลังคาแคลิบอยเราก็สามารถ ถอดออกได้นะคะ ลูกค้านะ เนี่ยมีหลายคันให้เลือกเลยอย่างเช่นคันนี้ สังเกตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้อเป็นยางนะคะ หรือว่า body ตัวรถรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะคะ ก็เป็นรถที่พร้อมใช้แล้วจริงๆนะคะสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากจะซื้อสดเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ เพราะว่ารถทุกคันมีเอกสารพร้อมเล่มพร้อม เป็นรถพร้อมใช้นะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ทุกอย่างนะคะเอกสารทุกอย่างมีครบหมดเลยนะคะ คัดมาแต่ละที่นะคะ แต่ละคันราคานะคะยังไงนะคะน้องอาจารย์ก็จะบอกมัดรวมไปในคลิปนี้เลยนะคะมาดูคันนี้นะคะคันนี้เนี่ยปี 2020 นะราคาอยู่ที่ 549,000 แต่ว่าคันนี้เนี่ยนะคะจะถูกลงมาหน่อย เพราะว่าไมล์สูง ถ้าไมล์สูงเนี่ยลดราคาก็จะต่ำลงมานะคะ อย่างเช่นคันนี้ ราคา 479,000 บาท ปี 20 ไมล์ 28,000 นะคะ ใครที่ไม่ซีเรียสเรื่องเลขไมล์ แต่เน้นเดิม และก็ราคาถูกนะคะ นอกจากแนะนำเป็นคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 479,000 บาท รถน่าใช้นะคะ น่าขับมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรถหน่วยงานนะคะ ไมล์เยอะก็จริง แต่ว่ามีการ maintenance เข้าบำรุงรักษาดูแลมาตลอดเลยนะคะ เป็นตัว 2.4e เหมือนกันนะคะ เกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ 479,000 บาท ไมล์อยู่ที่ 28,000 กิโลเมตรนะคะ หลังคาแคลรี่บอยเนี่ยก็มีให้นะคะ ถ้าเห็นป้ายเหลืองๆแบบนี้นะคะ จะผ่านการตรวจสอบ inspector เรียบร้อยเห็นไหมคะ นะคะผ่านการตรวจสอบเรียบร้อย เพราะฉะนั้นลูกค้าไม่ต้องกลัวเลยว่ารถไมล์200,000เนี่ยจะเอาไปใช้ได้นานไหมจ๊ะจ๋านะ ถ้าเปรียบเทียบถึงเลยก็คือว่าทุนลูกค้าเนี่ยได้รถ4ประตูไปใช้งาน เหมือนซื้อรถเก๋งคันหนึ่งเลยนะคะ ราคานี้นะคะ เทียบเท่ากับรถเก๋งเลย แต่ลูกค้าเนี่ยได้รถแบบ4ประตูนะคะรย2นะคะเนี่ยรย2ก็เทียบเท่ากับรถเก๋งแต่ลูกค้าสามารถเอารถไปบรรทุกได้ คันนี้ก็สามารถตอบโจทย์กับลูกค้าคนที่ตั้งงบไว้ไม่ถึง 500,000 อยากผ่อนรถสบายๆ อยากออกฟรีดาวน์ได้นะคะ คันนี้ก็น่าสนใจนะ ถ้าใครฟังราคาไม่ทันนะคะ ให้ลูกค้าเนี่ย กดเบอร์โทรน้องจ๋าที่จะทิ้งให้ไว้มุมขวาล่างคลิปนะคะ แล้วก็กดเบอร์โทรกลิ้งกลางสอบถามรายละเอียดกับจ๊ะจ๋าเพิ่มเติมได้ รถทุกคัน ถ้าอยากให้น้องจ๋ารีวิวคลิปเดี่ยวให้ดูน้องจ๋าก็มีคลิปนะคะ ให้ดู ใครที่อยากสนใจคันไหนโดยเฉพาะเจาะจงก็จำทะเบียนไว้แล้วก็กลิ้งกลางมาสอบถามข้อมูลกับน้องจ๋ายินดีให้ข้อมูลนะคะ เพิ่มเติมให้กับลูกค้า และที่สำคัญคือออกได้ทั่วประเทศนะคะ ออกได้ทุกอาชีพจริงๆ ขอเพียงไม่ติดแบล็คลิสต์นะคะ ขอเพียงให้มีอาชีพชัดเจนนะคะ อยู่ที่ไหนในประเทศไทยก็สามารถซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้อ่ะมาดูในส่วนของตัว4ประตูตัวแคปเตี้ยเกียร์ manual นะคะ ปี 2022 ไมล์อยู่ที่ 28,000 นะ ไมล์ 28,000 คันนี้ปี 2022 เป็นตัว 2.4 Z Edition นะคะ ราคานี้ก็น่าสนใจนะคะ เพียง 419,000 บาท เป็นรถที่ใช้งานแค่ 3 ปีนะคะลูกค้า แต่ราคาหายไปแล้วเกือบ 300,000 นะคะ ดูจากสภาพตัวรถเนี่ยมีแต่คันใหม่ๆสวยๆที่ลูกค้าเห็นเลยนะคะ ดูจากสภาพตัวรถแล้วนะคะ คันนี้คุ้มนะคะ ใครเห็นคลิปนี้ของน้องจ๊ะจ๋ารีบโทรเข้ามาเลย ถ้าใครสนใจรถแบรนด์หลัก ถามว่าแบรนด์รองเนี่ยมีไหมก็จะมีในส่วนของตัวนาวาร่านะคะ ส่วนใหญ่แต่ถ้าเป็นตัว แบรนด์เชฟหรือว่าแบรนด์ ฟอร์ดหรือว่าตัวมิซูนะคะน้องจ๋าจะไม่มีเลยนะคะสำหรับกระบะนะกระบะน้องจ๋าจะมีแค่ D-Max Revo Toyota แล้วก็ ตัวนิสสันนาวาร่านะคะ ตัวนาวาร่านี่ก็มีตัวเลือกให้เยอะเหมือนกันนะสำหรับกระบะเกรด A สวยๆนะคะ ลูกค้าเข้ามาได้เลยเนี่ยคันนี้ก็สวยน่าสนใจนะคะ เป็นสีที่ น่าสนใจเป็นสีที่ขายดีที่สุดเลยนะคะสำหรับน้องจ๊ะจ๋านะคะ เป็นสีเทาดำ นะคะ ลูกค้าดูภายในนะคะ ไมล์ใช้ไปเพียงแค่ 28,000 กิโล แต่สภาพตัวรถเนี่ยลูกค้าเอาไปใช้งานต่อยาวๆสัก 10 ปี ยังไงก็ไม่ขาดทุน ยังไงก็คุ้มเพราะว่ารถเดิมนะคะ รถไม่มีการชนนะคะ ไมล์แค่ 28,000 กิโล แต่ลูกค้าดูสภาพรถเทียบเท่าอย่างก็ได้ป้ายแดงเลยนะคะ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเข้ามาชมรถตัวจริง ถ้าอยากทดลองขับอยากเช็คขับนะคะ ลูกค้าก็มาหาน้องจ๊ะจ๋าได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาทุกๆท่านนะอ่ะคันนี้นะคะ ราคา 410,000นะคะ ได้ตัวเกียร์ manual ปี 2022 ไมล์28,000 กิโลนะคะ คันนี้น้องจ๊ะจ๋าจะไม่ได้ไปไวมากนะคะ แต่อาจจะไม่ได้เจาะรายละเอียดให้ลึกดูภายในทั้งหมดนะคะ จะเน้นบอกปีเลขไมล์แล้วก็ราคานะคะ ส่วนค่างวดผ่อนนะคะยังไงนะคะ ลูกค้าทักจ๊ะจ๋าหลังบ้านกลิ้งกลางโทรมาได้เลยสายตรง น้องจ๊ะจ๋าดูแลเคสเองทุกเคสนะคะ มาถึงคันนี้กันบ้างนะคะ ทะเบียน 9กไก่มม้า 2370 คันนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นปี 2020 นะคะ ไมล์อยู่ที่ 146,000 กิโล ราคาเพียง 519,000 บาท ก็จะราคาและรุ่นล็อตเดียวกันกับคันแรกที่จะรีวิวต้นคลิปนะคะ เนี่ยนะคะคันนี้ 549,000 บาทเหมือนกัน ไมล์146,000 แต่คันแรกไมล์130,000ตัวเลือกลูกค้าเยอะแน่นอน เพียงแต่ว่าใครมาก่อนก็จะมีสิทธิ์เลือกก่อนนะคะ ไมล์น้อยแต่ละไมล์น้อยต่างกัน 3-4 พันนะคะ ราคาเท่ากันลูกค้าก็มาเลือกเอาเลยว่าจะเอาคันไหน หรือว่าซีเรียสเรื่องตัวเลขซีเรียสเรื่องทะเบียนนะคะ บางคนก็สายมงสายมูนะคะ ตรงนี้จ๊ะจ๋าเข้าใจนะคะขอเพียงเข้ามาชมรถกับน้องจ๊ะจ๋าก่อนได้นะ ส่วนภายในเนี่ยนะคะ ถ้าเป็นรถหน่วยงานเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็จะไม่มีการเจิมไม่มีการลงยันต์อักขระใดๆเลยนะ โล่งๆมาแบบนี้นะคะ original เดิมๆมาแบบนี้ทุกคันนะคะ ถ้าเป็นรถหน่วยงานนะคะ แต่ข้อดีคือ 1 มันมีการ maintenance ตลอดนี่คือข้อดีของลูกค้าที่ซื้อรถหน่วยงานนะคะ ตรงนี้ ตัวรถสภาพดูใหม่และสภาพไม่ช้ำเสียงปิดประตูไม่ตกนะคะ บางคนจะ anti ในส่วนของรถหน่วยงานว่าเฮ้ยรถมันใช้หลายมือหรือเปล่ารถมันช้ำมันไม่ทะนุถนอมรถนะคะเนี่ยลูกค้าดูก่อนนะคะ อาจจะไม่ใช่ทุกคันนะคะ อย่าลืมว่าเราคัดมาให้แล้วก็คัดแต่คันสวยๆมาให้ลูกค้าเลยนะคะคันไหนไม่สวยคันไหนมันช้ำมากคันไหนมันแบบว่าโอ้โหใช้งานแบบว่าโหดนะคะ ทารุณกรรมมากเลยเราก็ไม่เอาเข้ามาให้ลูกค้า เราก็จะเน้นเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะ มาให้คุณลูกค้าไปใช้งานต่อในระยะยาวๆนะคะก็สอดคล้องกับนโยบายและ ของบริษัทนะคะ คือรถสวยคุณภาพเกรด A รถทุกคันผ่านการตรวจสอบอย่างดีนะคะ และคันนี้มาดูกันบ้าง ทะเบียนอะไรและราคาเท่าไหร่นะ revo 4ประตูออโต้ยกสูงรถนี้เยอะมาก ถามว่าราคาแรงไหมราคาไม่ได้แรงมากนะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์นะคะ ถ้าลูกค้าฟรีดาวน์เนี่ยก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณสัก 9,300 บาทเท่านั้นเอง แต่ลูกค้าเนี่ยได้รถไซส์ใหญ่ไปใช้เลยนะ ลูกค้าได้รถไซส์ใหญ่ไปใช้เลยนะคะ ตัวนี้นี่สภาพสวยๆนะคะ คันนี้ราคา 549,000 บาทเหมือนกันนะคะ ทะเบียน 2347 กับ 2370 นะคะ เนี่ยราคาเท่ากันนะ ตรงนี้มาดูตัวรถตัวจริงได้ค่ะ ตัวเลือกเยอะๆแบบนี้รับรองมาที่เพชรยนต์ไม่มีผิดหวังค่ะนะคะ อ่ะนี่มาดูกันได้เลยดูตัวเบาะนะคะ ลูกค้าคันนี้ เบาะคันนี้ภายในเนี่ยดูได้เลย เนี่ยแต่ละคันเนี่ย เบาะเต่งๆตึงๆได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็คือเบาะไม่มีขาด ไม่มีช้ำอาจจะมีคราบฝุ่นบ้างนิดนึงนะคะ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลเพราะว่าน้องจ๊ะจ๋าจะมีการปรับสภาพความพร้อมเพื่อส่งมอบอีกรอบหนึ่ง นี่คือย้ำนะคะรถจอดอยู่ตรงนี้ลูกค้าซื้อสดปุ๊บหรือจัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วเราก็จะมีการนะคะนำส่งไปจุดนั้นนะคะเพื่อทำการเตรียมนะคะเปลี่ยนถ่ายของเหลวเพื่อให้ลูกค้าส่งไปรับรถแล้วไปใช้งานต่อได้เลยนะเนี่ยอีกคันหนึ่งนะคะน้องจ๋าลงรีวิวไปไม่ถึงวันเลยนะคะลูกค้าติดจองแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะไม่ 12,000นะคะเป็นตัวมิดตัวนี้ขายดีนะคะตัวนี้ของลูกค้าจ้าจ๋าเองนะคะก็ติดจองไปแล้วที่เรียบร้อย เอามาดูโซนด้านหลังกันบ้างอะยังไม่สุดเลยนะคะลูกค้า เยอะเกินนะคะ จ้าจ๋ายังพาดูไม่หมดเลย เอามาดูโฉมหน้าหมูป่าอีกคันนี้บ้างราคาดีๆนะ ไม่ 80,000 ปี 22 คันนี้ เดี๋ยวดูราคาแล้วเดี๋ยวดูเกียร์ก่อนคนนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้า แคปเตี้ยออโต้นะตัวนี้ปี 2022 ไม่ 80,000 ราคาเพียง 449,000 บาทลูกค้าดูจากสภาพรถได้เลยนะคะกริบเนียนไม่มีแปลง กริบเนียนไม่มีแปลงไม่ 80,000 นะคะ รถใช้ไป3ปีนะคะลูกค้านะภาษีพรบก็หมด1ปีหน้าเลยนะคันนี้ได้หน้าหล่อๆไปใช้พร้อมกับเกียร์ออโต้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีในราคา 449,000 บาทตัวนี้เป็นตัว 2.4 Z Edition นะคะเกียร์ออโต้เป็นแคปตัวเตี้ยนะคะภายในก็อย่างที่เห็นเลยก็จะไม่มีช้ำแบบนี้ FC ใครที่ติดตามเพชรยนต์อยู่นะคะแล้วก็ไม่เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋านะ สบายใจได้ซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าเนี่ยนะคะบอกเลยว่ามาดูรถตัวจริงรับรองตรงปกหรือว่าFC ของน้องจ๋าบางคนก็ไม่มาดูรถเลยนะคะออนไลน์24ออนไลน์ 100% เลยก็คือ วิดีโอคอลดูรูปรถให้น้องจ๋าสตาร์ทเครื่องให้นะคะแล้วที่ลูกค้าประทับใจแล้วก็สบายใจเลยก็คือมีการตรวจสอบ inspector ให้ลูกค้าก็เลยสบายใจจองอยู่ต่างจังหวัดนะคะจัดไฟแนนซ์ต่างจังหวัดให้น้องจ๋ารถสไลด์ขึ้นไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะอันนี้คือ FC ที่ติดตามบริษัทเพชรยนต์แล้วก็ติดตามน้องจ๋ามานานแล้วก็เชื่อมั่นในเรื่องคุณภาพการคัดรถที่เพชรยนต์นะคะเราคัดสรรให้จริงๆค่ะลูกค้าด้วยชื่อเสียงมา 26 ปี มาดูคันสีขาวกันบ้างกับ4ประตูออโต้คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะ สภาพสวยนะคะ ลูกค้าคันนี้นะ สภาพสวยนะคะ และเป็นตัว 1.9 Z Auto ปี 22 ไมล์ 90,000 เท่านั้นเองนะคะ เป็นสีขาวนะคะ ราคาเพียง 679,000 บาท ตัวรถสวยนะคะ ลูกค้าบอดี้เดิมๆเลยนะ ตัวนี้ตัวรถสวยบอดี้เดิมๆทะเบียน 9688 สบาย ลูกค้าไปใช้งานต่อได้เลยนะคะ เจ้าของเดิมก็ใส่คิ้วนะคะมาเพิ่มนะคะ แต่เรื่องล้อแม็กหรือว่าบอดี้รายละเอียดตัวรถต่างๆเนี่ยก็ไม่มีการเปลี่ยนการแปลงมานะคะ 1.9 Z ได้กล้องถอยนะคะ มีแอร์หน้าแอร์หลังแล้วเรียบร้อย แล้วก็ได้เป็นในส่วนของเบาะ Coolmax นะคะ ราคาเพียง 679,000 บาท ลูกค้าได้รถแบรนด์หลักนะคะพี่อีซูซุดีแม็กปี 22 ไปใช้งานในราคา 679,000 บาท คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ 12,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ วันนี้จะอัปเดตสต็อกให้ดูแทบทุกคันเลยนะคะ โซนซีหน้าซีหลังของเพชรยนต์ ดูตัวรถภายในเปิดเข้ามากลิ่นใหม่ยังอยู่นะคะ รถไม่มีช้ำจริงๆ ตัวรถสวยเดิมนะคะ ลูกค้าขอเข้ามาอยากให้ลูกค้าเนี่ย walk in เข้ามาดูรถตัวจริงที่ถนนเสรีไทยซอย 68 ก่อนถึงสี่แยกมีนบุรีกรุงเทพนะคะ มาเอาตัวเลือกเยอะๆแบบนี้นะ เอามาถึงแบรนด์รองกันบ้างแล้วน้องจ๋าจะไล่ขึ้นไปนะ ไล่ตรงหน้ามาแล้วก็จะวนขึ้นไปนะคะ ส่วนคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะที่น่าใช้งานนะคะ กับรถแบรนด์รองนะคะฉายาเจ้าพ่อตลาดวายนิสสันนาวาร่าคันนี้เป็นตัวคาลิเบอร์นะคะ เป็นตัว 2.5 นะคะ EL นะคะ หรือว่าตัวท็อปราคาดีนะคะ 4 ประตู 449,000 บาท แต่ลูกค้าได้ถึงปี 2019 เลยนะคะ เรื่องออปชันนะคะ จัดหนักจัดเต็มต้องยกให้พี่นาวาร่าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวคาลิเบอร์หรือว่าเป็นตัว Black Edition นะคะ ส่วนคันนี้เนี่ยไมล์อยู่ที่ 120,000 กิโลนะคะ ราคาอยู่ที่ 449,000 บาท ตัวรถภายในเนี่ยนะคะ ไม่มีช้ำเลยนะคะ ไม่มีช้ำขาดแต่อย่างใดนะคะ รายละเอียดโครงสร้างรถนะสวย ใครที่ตามหากระบะไว้ใช้งานไม่ได้เน้นแบรนด์แต่เน้นราคาถูกออปชั่นเยอะปีใหม่ๆแบบนี้นะคะ ราคาก็ดีนะคะ ก็แนะนำเป็นคันนี้นะคะ 2.5 Caliber มีกล้อง 360 องศาให้นะคะ ปุ่ม push start ไฟโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime running ล้อแม็กอลลอยนะคะ กล้องหน้ากล้องหลังนะคะ กล้องหลังแล้วก็เป็นตัว เขาเรียกอะไรเอ่ย เป็นตัวที่ออปชั่นเยอะ นะคะ กระจกยังพับอัตโนมัติไฟฟ้าเลยค่ะลูกค้านะคะ มี navi แล้วเรียบร้อยนะคะ ผ่อนเพียง 7,800 บาทเท่านั้นเอง 4 ประตูคันนี้ นะคะ ใครตามหากระบะใช้งานจริงๆ ไม่ต้องแบบ เน้นขายอะไม่ต้องเน้นขายต่อ ผมเน้นใช้งาน เอาที่มันใช้งานได้ขอให้มันเดิม ราคามันไม่แพงขอปีใหม่หน่อยนะคะ ผมไม่ได้เน้นแบรนด์จ้าจ๋าก็จะเชียร์เป็นนาวาร่าคันนี้นะคะท่านผู้ชมนะอ่ะมาดูในส่วนของตัว Black Edition กันบ้างนะคะ ตัว Black Edition คันนี้เนี่ยน่าสนใจอีกหนึ่งคัน คันดำที่เป็นคู่กันอะเพิ่งปล่อยไปเมื่อเช้าเองนะคะลูกค้า แต่คันสีแดงดำคันนี้ไมล์28,000นะคะน้องจ๋าได้ทำรีวิวไปแล้วนะคันนี้ แต่ว่ายังไม่เจอเนื้อคู่นะ คันนี้เนี่ยยังไม่เจอเนื้อคู่ ราคาก็ดีด้วยนะคะ เพียง 300,000นะคะ เพียง 300,000 89,000 บาท แต่ลูกค้าได้ไมล์28,000แล้วได้ตัว Black Edition นะ Black Edition 2.5 E King Cab นะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ชุดแต่งเดิม standard โรงงานพร้อม wrap สติกเกอร์นะคะ สวยๆ แบบนี้แต่ทำไมยังไม่เจอเนื้อคู่นะ ตรงนี้ก็งง มีกระจกพับอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วนะคะ แต่ยังจะไม่มีในส่วนของกล้อง 360 นะ แต่ได้พวงมาลัย multifunction นะคะ กล้องถอยนะคะ เกียร์ manual 6 speed ภายในตัวเบาะไม่มีขาด ไม่มีช้ำ ไม่มีหลุด ไม่มีลุ่ย ดูความใหม่ได้เลยนะคะ ลูกค้าไมล์28,000จริง ๆ นะคะ ดูจากหลังคา headroom นะคะ ตัวแผ่นเพจทุกอย่างอยู่จุดเดิมหมดเลย ราคา 389,000 บาท ใครซื้อสดก็คุ้ม ใครจัดไฟแนนซ์ก็คุ้มนะคะ เอากระบะไปใช้งาน ทั้งด้วยความเท่ด้วยชุดแต่ง แล้วก็ความ smart ความบึกบึน ความหล่อนะคะนาวาร่าไม่ได้แพ้ใครเลย แต่เพียงแต่ว่าบ้านเราเนี่ยจะไม่ค่อยนิยมเขาแค่นั้นเอง ใครที่ตามหาสีแดงดำชอบรถสีแดงดำคุณภรรยาคุณแม่ชอบนะคะ ลองมาดูที่จ๊ะจ๋าเพชรยนต์ได้เลยนะคะน้องจ๋ายินดีแนะนำและ support นะ มาดูคันสีขาวตัวคาลิเบอร์กันบ้าง ราคาเบาลงมานิดนึง เพราะว่าไมล์เยอะกว่าคันแดง ตัวคาลิเบอร์เนี่ยราคาจะไม่แพงเท่าตัว Black Edition นะ ตัว Black Edition น่ะจะเป็นตัวชุดแต่งท็อปกว่านะคะ ลูกค้า แต่คันนี้จะราคาถูกกว่าหน่อยเนาะ ปี 2019 เหมือนกันนะคะ คันนี้นะไมล์53,000ราคาถูกกว่าคันสีแดง 20,000 ค่างวดแตกต่างกันแค่ 400 นะคะ คันนี้เนี่ยนะคะเป็นแต่ว่าได้ออปชันเยอะกว่า Black Edition นิดนึงนะ ถึงชุดแต่งจะได้ไม่เยอะเท่าตัว Black Edition แต่ว่าออปชันได้เยอะเพิ่มขึ้นก็คือได้กล้อง 360 องศาค่ะคันนี้ Smart Entry นะคะมีให้นี่ภายในสวยๆเลยนะคะ พวงมาลัย multifunction Apple CarPlay นะคะ แต่หน้าจอเนี่ยจะได้กว้างกว่าที่ Black Edition ตัว cab สีแดงเมื่อกี้ แล้วก็ได้ Air Auto นะ นี่ราคาคือมันมีข้อดีแตกต่างกัน ทีนี้ลูกค้าจะมองเรื่องราคาหรือจะมองเรื่องออปชันลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายๆเลย แล้วเพราะว่าราคาแตกต่างกันแค่ 20,000 ใครดูคลิปนี้บอกเลยนะคะ ได้แต่ความคุ้มค่าเลยนะคะ ใครที่เป็น FC ท่านใหม่นะคะ กดติดตามน้องจ๊ะจ๋าไว้ด้วยนะคะ ใครเป็น FC ท่านใหม่นะ ส่วนเป็น FC ท่านเก่าถ้าพร้อมแล้วก็เห็นรถที่ถูกใจในคลิปนี้ รีบโทรหาน้องจ๊ะจ๋าด่วนๆนะคะ ลูกค้านะมาดูในส่วนของกระบะ4ประตูราคาไม่ถึง 500,000 กันอีกนะคะ กับตัว revo 2.4e คันนี้ปี 19 ไมล์180,000ไมล์180,000ราคาอยู่ที่ 499,000 ค่ะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะคะคุณลูกค้าได้ไฟหน้านะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนี่หรือจะเอาคันนั้นก็ได้นะ แต่คันนั้นไมล์200,000นะ 479 ต่างกัน 20,000 ลูกค้ามาเลือกเอาเลย นี่เรามีตัวเปรียบเทียบกันให้เยอะมากๆนะคะ ลูกค้ามาที่เพชรยนต์คือจบที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขอสินเชื่อการซื้อสดการจะอะไรก็ตามลูกค้ามาที่นี่คือจบไม่ต้องเสียเวลาหลายต่อหลายช่วงนะคะลูกค้าอยากจะขับรถกลับบ้านภายในวันก็บอกได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับอาชีพและเครดิตลูกค้าด้วยนะคะ ตรงนี้จ๊ะจ๋าขอแจ้งให้ทราบนะคะชัดเจนนะคะน้องจ๋าจะไม่โกหกลูกค้านะคะ แต่น้องจ๋าจะอธิบายให้ฟังว่าสามารถขับกลับบ้านได้เลยนะคะ พี่สามารถใช้เวลาแค่ 3 ชั่วโมงทำได้จริงแต่ทั้งนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะคะ 98% ขึ้นอยู่กับตัวลูกค้าเลยนะคะ ส่วนรถของหนูพร้อมแล้วนะคะ หนูมีหน้าที่จัดไฟแนนซ์แล้วก็เตรียมรถให้ลูกค้าแค่นี้เลย เหลือแต่ที่ลูกค้ามาเลือกแล้วก็มาเอารถที่จ๊ะจ๋าเพชรยนต์ คันนี้ราคา 549,000 นะคะ ปี 20 นะ ตัวนี้ก็เป็นล็อตเดียวกันกับคันแรกนะคะนี่ อันนี้ก็ 549,000 นะคะ คันนี้มาอยู่ที่ 146,000 เหมือนกัน 136,000 นะคะ 549,000 บาท ปี 20 ราคาเท่ากันนะคะ 3-4 คันแล้ว แต่ว่าแตกต่างกันเลขไมล์ลูกค้า แตกต่างกันประมาณไม่เกินหมื่น ชอบแบบไหนมาเลือกเอาเลยค่ะลูกค้าอ่ะ มาดูตัวเตี้ยนะคะ พร้อมหลังคาแคลรี่บอยกันบ้างแคปนะคะ ตัวเลือกเยอะมากเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ นี่แคปออโต้นะคะ คันนี้เป็นโฉมหน้า หมูป่าเหมือนกัน ราคา 449,000 บาท ตัวนี้ปี 2021 นะคะ มาอยู่ที่ 119,000 กิโลได้สีบรอนซ์เงิน แต่ได้หลังคาแคลรี่บอยนะคะ ลูกค้าคันนี้พร้อมกับตัวล้อแม็กสวยๆ เท่ๆเลยนะคะ รายละเอียดตัวรถเดิมสวยนะคะ แล้วก็ตัว 2.8G นะคะ คันนี้ราคาดี 379,000 บาทนะคะ เกียร์แมนนวล 2.8 ตัว G นะคะ ปี 2016 กระจังหน้า 3 เส้น สีขาวนะคะ คันนี้รอเนื้อคู่อยู่นะคะ ลูกค้านะ อยากได้แบบไหนทักคอมเมนต์เข้ามานะคะ นี่อีก 2 คันนะคะ มีหน้าหมูป่าแคปด้วย โอ้โห คันนี้สวยมากนะคะ ลูกค้า น้องก็จ๋าทำรีวิวไปหรือยังคันนี้ 519,000 นะคะ หน้าหมูป่า ออโต้เอาจ้าจ๋ารีวิวไปแล้วนะคะ คันนี้ใครตามหาใครชื่นชอบอยู่นะคะ รีบคว้าเลย นะคะ รถบ้านมือเดียวไมล์แสนเดียวนะคะ ดีเซลเป็นตัว Entry นะคะ หน้าหมูป่านะ คันนี้ปี 2021 ใช่ไหม คันนี้ปี 2021 นะคะ มาอยู่ที่ 135,000 กิโลนะคะ ปี 2021 ราคา 519,000 นะ สีดำเท่ๆ ตัวยกสูงนะคะ คันนี้ <coughs> เกียร์ยกสูงเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ยกสูงออโต้นะคะ ลูกค้ารถภายในสวยนะ สภาพไม่ได้ช้ำเลย นะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ ลูกค้า ใครดูคลิปน้องจ๊ะจ๋าคลิปนี้บอกเลยมีแต่คุ้มกับคุ้ม ใครที่มีแผนจะออกรถมือสองอยู่ แล้วมาเห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋านะ คลิปนี้มีแผนจะออกรถมือสอง4ประตูพอดีเลยนะคะ แล้วไม่เห็นคลิปน้องจ๊ะจ๋าอัปเดตสต็อกให้ดูในวันนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ อันนี้คือยังไม่ทั้งหมดนะคะ มีอีกบางส่วนเลยนะคะ เพราะรถตอนนี้หนูมี 3 โกดังนะคะ วันนี้ก็มาเป็นออเดิร์ฟน้ำจิ้มให้ชมนะคะ ที่สาขา1แต่น้องจ๋าไปได้ถึง 3 โกดังนะคะ ลูกค้าน้องจ๋า อยู่ได้ทุกที่ทุกส่วนของบริษัทเพชรยนต์นะคะ ลูกค้าถ้าชอบรถคันไหนก็ติดต่อน้องจ๋าเข้ามา รถอยู่โกดังไหนน้องจ๋าไปได้ทุกโกดังนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะ น้องจ๋าฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องจ๊ะจ๋าเพชรยนต์ด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจในการรีวิวรถอัปเดตรถสวยๆให้ FC กับคุณลูกค้าของบริษัทเพชรยนต์แล้วก็ FC ของน้องจ๋าเนี่ยได้ดูในทุกๆวันนะคะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมติดต่อน้องจ๊ะจ๋าเข้ามานะคะ สวัสดีค่ะ